เราจะสอนทอดหมูแผ่นขาย เราจะสอนทุกวันเสาร์อาทิตย์นี่นะเรากำลังตั้ง ต้องไปดูกันเลยว่าทำยังไงทอดหมูแผ่นขายนี่เป็นอาชีพที่พี่ญาแนะนำให้ ลูกเพจพี่ญา FC พี่ญาเนี่ยไปทอดขายกันจนแบบว่ามีอาชีพเป็นอาชีพหลักเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย100 กรัมเนี่ย1 ขีดเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อันนี้ถุง100 กรัม
เขาก็ไปขาย45 บาท แล้วเขาซื้อเราไปโล225 บาท แล้วเขาทอดแล้วมันได้น้ำหนักเพิ่มเป็น11 ถุงไงโลนึงอะ โลนึงก็ได้กำไร200 บาทง่ายๆเขาขายวันละ10 โลก็ได้ 2,000 บาทแบบสบาย ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย คือถ้าใครสามารถทอดได้วันละ50 โลนี่คือคุณรวยเลยอ่ะคือคุณรวยเลยแต่ที่ร้านพี่ญานี่ทอดเยอะเราคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยมันอยู่รอดได้แล้วถ้าคนไหนทำก่อนก็ คือมีสิทธิ์ก่อนคนไหนทำทีหลังก็จะยากหน่อยนะอยากรู้วิธีทอดก็เข้าไปดูใน YouTube หรือเข้าไปดูใน Facebook พี่ญาคนรุมหรือไม่ก็มาที่บ้านได้เลยเพราะเราจะสอนทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ถ้าเขาซื้อไปทอดเองมันจะได้กำไรดี จะได้กำไรดีกว่าแล้วทอดใหม่ๆเนี่ยลูกค้าจะชอบ ลูกค้าชอบของทอดใหม่ๆนะไอ้ของทอดต้องทอดใหม่ๆเอาไปเดี๋ยวเราไปดูตั้งเตาเลยตั้งแต่เริ่มต้น มีถังแก๊ส มี กระทะ แล้วก็มีเตา ต้องเป็นหัวเร่งนะ ต้องใช้หัวเร่งนะแล้วก็น้ำมันแต่น้ำมันอันเนี้ยทอดคือทอดมันจะไม่ค่อยดำหรอกน้ำมันอ่ะมันจะสวยอย่างเงี้ยแหละ ยิ่งทอดเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้กำไรเยอะ นี่นะต้องใส่ถุงมือด้วย มันจะได้กำไรเยอะไม่เยอะมันอยู่ที่การทอด ถ้าเราทอดออกมาสวยมันก็ได้เยอะเนี่ยเราเช่าที่เขา2 เมตรใช่ไหม อันนี้ครึ่งเมตรเราวางเตาวางกระทะ อันนี้เราไว้วางหมูแผ่นเลย แล้วเราก็เอานี่วางเลยนะวางอย่างนี้เลยนะ คือเราสอนอ่ะแทบจะสอนแบบ หมดไส้หมดพุงแล้วอ่ะเหมือนกับว่าคือเหมือน ถ้าเป็นเด็กก็เหมือนเลี้ยงเด็กตอนที่เพิ่งคลอดมาใหม่ๆอ่ะจริงๆเราสอนอ่ะ เนี่ยแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะ ขายเมื่อเช้าขายที่ดินแดงขายดีจนต้องหยุดไลฟ์อ่ะไม่งั้น ทำไม่ไหว นี่นะ เราได้หมูมาแล้ว1 กิโลนี่มาดูนี่เราก็มาแกะให้มันเป็นอย่างนี้ นี่นะ
คือเป็นแผ่นอย่างนี้
ใช่1 กิโลนี้เราทอดออกมาแล้วได้1 กิโล 1 ขีด แต่ว่าเราซื้อไป225 บาท ถ้าโลหนึ่งมันก็ได้450แล้วบวกไปอีก1 ขีด495 บาททอดแล้วได้495 บาทแล้วเราหักค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าถุงค่าอะไรก็แล้วแต่50 บาท
ถุงเต็มๆมันเป็นยังไง
เหลือ450 บาทหักค่าน้ำมันไป50ใช่ไหม เหลือ450หักค่าหมูไป225 บาทเหลือกำไรโลละ200ตีแบบง่ายๆอ่ะนี่นะเรา ลองไฟกันนะอันนี้นะ นี่แสดงว่าน้ำมันเป็นยังไง เป็นยังไง ยังไม่ร้อนพอ นี่คือลงครั้งแรกยังไม่ร้อนพอ ยังไม่พอยังไม่พอนี่ยังไม่ได้ แกะออกมาเลยแกะออกมาเลย ทอดไม่พอขายหรอกเดี๋ยวพอทอดออกมาแล้วลูกค้าก็มาซื้อกัน เนี่ย1 กิโลเนี่ย ทอดออกมาแล้วได้โลทอดออกมาแล้วมันจะเพิ่มน้ำหนักได้มาเป็นโล1 ขีด แล้วทอดออกมาแล้วก็ได้ขายขีดละ45ก็ได้450 490กว่าบาทอ่ะ หักลบแล้วต้นทุนเหลือกำไรโลละ200 บาทได้แน่ๆทอดวันละ5 โลก็ได้ ได้วันละ1,000ยังไม่เก่งเอา 2-3 อันก่อนโยนลงไปเลย เก่งจังอ่ะ <laughs>
เกลี่ยเพราะมันเปลี่ยนเป็นสีขาวก็เอาขึ้นเลยพี่
ใช่นั่นแหละร้อนแล้วร้อนแล้วอีกนิดนึง พอขึ้นเลยเบาๆเดี๋ยวโดนน้ำมันโดนตีนคนอื่นเขา นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเก่งจังอ่ะ สวยอ่ะ เอาไปเอามาเทเอามาเท ระวังมือนะ เอาใหม่เอาหลายๆอันเลยเอา5 อันเลย5 อันเลยเพิ่มมา5 อันเลย5 อันเลยตอนนี้5 เลย5 เลยโอ้ โหเก่งจัง ยากไหม นะ ง่าย อันนี้ขีดละ30ใครจะเอาอันนี้ร้อนๆบอกมา ไอ้ไม้หาคนมาไม้มาขาย
ทอดสดอ่ะทอดสดอ่ะ
เอาหนังยางมา มาชิมเลยชิมเลย
ก่อนยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ชิมได้เลยเดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่ได้ ต้องรออันนี้ได้แล้ว
ยังไม่กรอบ
ยังต้องให้มันเย็นเย็นแล้วมันจะกรอบมากเลย เอาเร็วๆใส่มาเลยใส่มาเลย พี่หนึ่ง สุดยอดพี่หนึ่งเดี๋ยวค่อยกินนะข้าวให้ลูกค้ากลับไปก่อน <laughs> เอาไหมเอากี่ขีดมาให้ลูกค้าซื้อเอาที่ตัก เอามาตักมาครึ่งโล
โอ้โห
เอาถุงใหญ่มาหน่อยลูกค้าเอาครึ่งโล ถุงใหญ่ลูกถุงใหญ่ นี่ทอดสวยต้องเป็นแผ่นแบบนี้นี่เห็นไหม สวยเห็นไหมเนี่ย นี่คือสวยแล้วแล้วก็กระจายออกสวยสวย ที่คีบมาเร็ว พอมันออกมาอย่างนี้เราก็ต้องกระจายแต่ที่คีบมาไม่ทันเอามือก่อน ร้อนไหม
ถุงมือหด
เนี่ยสวยมากเลยเนี่ยทอดออกมาได้อย่างเงี้ยคือสวย พอดีไฟพอดีเนี่ยไฟพอดี เฮ้ยที่คีบมาดิร้อน นี่เห็นไหมนี่ เราต้องกระจายมันออกอย่างนี้ กระจายกระจาย
ลงแป๊บเดียวมันบาง
โอ้ แป๊บเดียวเห็นไหมสวยมากเนี่ยไฟพอดีพอดีเนี่ย นี่ไง พี่หนึ่งเอามาฝั่งนี้ก่อนก็ได้พี่หนึ่ง ให้มันสลัดสลัดแล้วก็ฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวตรงนี้มันจะไม่สวย เนี่ยถ้าใครทอดออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้หมดนะโอ้โหคุณเลยกำไรบานเลย
สวยเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลย พี่หนึ่งวางนี่เดี๋ยวเจ๊จัดการเอง ลงไปเลย เนี่ยกระจายมันอย่างนี้เลยนะ
เย็นแล้วมันจะ
มันเย็นแล้วมันจะกรอบ คีบเลย
มันไม่นาน
เนี่ยเราถ้ามันยิ่งเป็นอย่างเงี้ยเรายิ่งได้เยอะ
แล้วอย่างนี้พี่ยาขายขีดเท่าไหร่ครับ
ต้องเอาอย่างนี้
อ๋อพี่ยาขายขีด30เพราะพี่ญาเป็นร้านส่งไงแต่ถ้าเราไปขายจริงๆแล้วเขาขายกันขีดละ50 45 บาทแล้วแต่เราเลย45 40ได้หมดแล้วแต่เราเลย เนี่ย เดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวมากินดูดีอร่อยมากเลย ถ้าเราทอดสวยอย่างนี้ทุกวันนะรับรองกำไร10 โลไม่ต่ำจาก 2,000 แต่มาเลยพี่หนึ่งเดี๋ยวพี่หนึ่ง เดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวมันจะเย็น เทมาเทมา กระจายกระจาย กระจายกระจายมันก็ได้ สวยไหม
สวย
สวยมาก
สี แต่ลงแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวดูดินะ
น้ำมันถึงไม่
คนไหนอยากลองคนไหนอยากลองมาอยากหาคนเก่งหนึ่งคนมาเร็วพี่หนึ่งลองให้ลูกค้าลองนี่ ตั้งเวลาไปตลาดตั้งเตาอย่างนี้เลยนะ ทอดเสร็จพักไว้แล้วมาเทขายรับรองลูกค้าต้องยืนซื้อแบบนี้แน่นอน ไปทำก่อนแล้วจะรวยก่อน โอ้เก่งอ่ะ เดี๋ยว นี่ เนี่ยสวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหม ถ้าคิดว่าทอดออกไปแล้วเป็นแบบนี้คิดว่าขายได้ไหม
ขายได้
ขายได้แน่นอน ขออย่างเดียวขอให้ทอดให้เก่ง ขอให้ทอดให้เก่ง เอาโลนึงไงไม้โว้ยเห็นไหมชิมแล้วซื้อโลนึงสุดยอดตบมือดิ ซื้อโลนึงเดี๋ยวเขาซื้อเป็น2 โลเลยนะตบมือแล้วอ่ะ ซื้อหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยซื้อหมดไปเท่าไหร่แล้ว
เอาทอดแล้วเหรอ
ฮะ
เอาทอดแล้วเหรอ
เอาทอดแล้วเขาบอกว่าฉันขี้เกียจทอด แล้วไปขายลองนะลองไปแบ่งขายขายขีดละ45 บาทโลนึงได้กำไร150 บาทโอเคไหมโอเคเขาบอกนะไม่ต้องทอดเองด้วย มารับพี่ยาก็ได้ไม่ต้องไปทอดเอง
เราลองเอาไป
พี่ญาอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคนไหนขี้เกียจทอดมารับพี่ญาได้นะได้กำไรโลละ150พอใจไหม แต่พี่ญาบอกว่าไปทอดขายใหม่ๆมันจะขายดี
หนูก็ซื้อไปแบบยังไม่ทอด
จริงๆเอานี่มาใส่ไปโลนึงแต่ว่าอย่าเพิ่งมัดนะมันยังร้อนอยู่
นะ นะ น้ำลง
เนี่ยขายง่ายไหมขายง่ายไหม ง่ายเป็นอาชีพที่โคตรง่ายเลย บางคนที่ไม่ทอดขายเพราะอะไรกลัวร้อนกลัวน้ำมันอย่าไปกลัว ถ้าเราผ่านไปได้เราก็จะบอกว่าโอ้โหฉันน่าจะทำตั้งนานแล้วจริงๆ
พี่ยาดูนะ
<laughs> โอ้ย เอาโอเค
แต่สีนี่แหละ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
มันติดกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตักขึ้นมาเอาอีกนิดนึงให้มันขาวให้หมดอ่ะนี่มันมีความแดงๆอ่ะพอเลยบิ๊กขึ้นเลยบิ๊กขึ้นเลยบิ๊ก ขึ้นเลยแล้วเขย่าเลยบิ๊กเขย่าเลย ถ้าเราทอดช้าน้ำมันมันจะไม่ balance กันนะ มันไม่ balance ไงพอกระทะต่อไปมันก็จะแรงเกินไปใช่ป่ะ มาบิ๊กเทมาบิ๊กเทมา เก่งแล้วนั่นน่ะ <laughs> เอาเลย เท อีกเอามาใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลย5 4 5อันใส่ไปเลย ใส่ไปหมดนั่นเลยนั่นแหละเก่ง นี่เห็นไหมสวยพอดีเลยเนี่ยไฟพอดีพอดีเลย เนี่ยไฟพอดีมันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวกระทะเนี้ยไม่ต้องเอาออกนะเดี๋ยวพอชุดใหม่มาเซตใหม่มาเดี๋ยวก็สอนต่ออีก สอนทั้งวันน่ะ
เฉพาะวันเสาร์อย่างเดียว
คิดดูดิ เสาร์อาทิตย์คิดดูดิพี่ยาได้บุญไปขนาดไหนแต่ละวันเนี่ย ฮะคิดดูดิ
บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม
ตังก็ได้
ตังก็ได้
เงินก็ได้บุญก็ได้เขามาบ้านเราเขาต้องซื้อ
ไม่แล้ว
เอาเลยเอาขึ้นเลย <laughs> เขย่าเขย่าเขย่า เร็วๆเขย่าเลยเขย่าเยอะๆเยอะๆเยอะๆนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห สุดยอด เทเลยเอามาเอาอีก เอาเยอะๆโอ้โหเนี่ยกำลังดีเลยเนี่ยดีดีมากดีมาก เนี่ยบิ๊กอันนี้ดีมาก
โอ้โหแรงงาน
อันนี้ดีมากเอาอีกเอาอีกไอ้ไม้ไปฉีกมาอีก <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวนะคะ
หลอกให้เขาทอด
รอ
<laughs> หลอกให้เขาทอด <laughs> โอ้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะสุดยอด เก่ง
ทอดได้แล้ว บิ๊กไม่ต้องไปทำ YouTube แล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ขายหมู
<laughs>
เอาหมูพี่ยาไปหาย
เก่งอ่ะเก่งอ่ะสุดยอด อีกนิดนึงอีกนิดนึงยัง
นี่แหละตอนอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไร
ให้มันต้องขาวใช่ไหม
กะเอง
ให้มันขาวให้หมดให้มันขาวให้หมด
อ๋อให้มันขาว
ให้มันขาวให้หมด ถ้ามันเบาเกินไปใช่ไหมเราก็เปิดไฟอีกนิดนึง พอแล้วขึ้นเลยบิ๊กขึ้นเลยเขย่าเลย ขึ้นเลย
ขาวให้เป็น
นั่นน่ะนั่นน่ะ เขย่าเลยนะพอดีเลยพอดีพอดีเลย เขย่าเยอะๆหน่อย
ขึ้นมาแล้วสีสวย
ตอนแรกมันไม่สวยหรอกเดี๋ยวมันก็จะสวยข้างบนนี่เห็นไหมนี่นี่สวยเห็นไหมนี่บิ๊กทอดเลยเนี่ย เนี่ยบิ๊กเนี่ยฝีมือบิ๊กเนี่ย
โอ้
สุดยอดไปเอาอีก เอาให้หมด <laughs> เอ้ยมาเราหลอกใช้เขา <laughs>
อยากลองกันสิ
เร็ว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 
อยากลองแต่เหมือนเขินน่ะใช่ไหม
อ่ะง่ายไหมง่ายไหม
ง่าย
นี่ไหม สุดยอดแล้วเนี่ย30ใครจะเอาก็30 บาทไปวางขายเลยไป
ตามมา
ทอดเท่าไหร่ก็ขายหมดโอ้ ตามมาเหมาไปแล้วเนี่ยเห็นไหมบิ๊กไปถ่ายดิบิ๊ก ตามมาเหมาไปแล้วน่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
เอา <laughs> เขาบอกว่ามา200 โลหมดแล้ว โอ้โหขายดีจริงๆเลยนะไปเนี่ยจัดร้านแค่นี้เอง ง่ายไหมอาชีพนี้ ไป เอา <laughs> ไปขอบคุณมาก แล้วมันก็ผ่านไปด้วยดีนะพี่ยาบอกว่าอาชีพนี้ง่ายง่ายจริงไหม จริงเนาะเป็นอาชีพที่ง่ายๆแล้วสอนง่ายแล้วรวยง่ายคนไหนอยากมีอาชีพก่อนก็ให้มาหาพี่ยาก่อน พี่ยาจะบอกว่าคนไหนลงมือทำก่อนจะสำเร็จก่อนถ้ามัวแต่คิดอยู่ว่าเดี๋ยวค่อยทำค่อยทำมันก็ไม่สำเร็จนะต้องลงมือทำ ต้องตั้งใจ แล้วก็อะไรไหมทำทุกวันแล้วมันจะเก่งไปในตัวเองนะไม่ต้องไปดูก็ได้ลงมือทำทำทุกวันแล้วมันจะเก่งเองโดยที่ไม่ต้องไปนั่งให้ใครสอนก็ได้ เอาใครอยากมีอาชีพรีบมาเลยนะแล้วก็บ้านพี่ยาอยู่ที่ หมู่บ้านฉัตรหลวง17เข้าไปใน Google Map ว่าร้านพี่ญาคนรุมคลอง3แล้ว เขาจะพามาถึงหน้าบันไดบ้านเลย คุณมาบ้านเราคุณได้ความรู้กลับไปพี่ยาไม่ได้ต้องการอะไรอยากให้ทุกคนมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องไปขอใครถ้าเรายืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วเราจะภูมิใจแค่นี้เอง ขอบคุณมากจ้า